Henry Morgan จากโจรสลัดสู่ขุนนางอังกฤษ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum สิ่งที่ระลึกถึง เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนที่ครั้งหนึ่งถูกตราหน้าว่าเป็นโจรสลัด ถึงกลับกลายเป็นตำนาน และถูกจดจำเหมือนวีรบุรุษ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ศตวรรษที่ 17 ทำความรู้จักกับ Sir Henry Morgan โจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่แห่งทะเลแคริบเบียน ที่ไม่เพียงสร้างชื่อจากการปล้นสะดม แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัย ความทะเยอทะยาน การเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ที่ต่อมากลายเป็นพลังแห่งความสำเร็จด้วยค่ะ Henry Morgan เกิดราวๆปีคศ 1635 ที่เวลส์ ประเทศอังกฤษ เขาเป็นเพียงชาวบ้านทั่วไปที่มีไฟแห่งความทะเยอทะยานที่แรงกล้า ตั้งแต่วัยเด็ก เขาเดินทางข้ามทะเลไปยังดินแดนใหม่ๆ ผ่านทางทะเลแคริบเบียน และไม่กี่ปีต่อมา เขาก็เข้าสู่เส้นทางที่ถูกเรียกว่า Privateer หรือโจรสลัดในนามของอังกฤษ ซึ่งต่างจากโจรสลัดธรรมดาตรงที่พวกเขามีใบอนุญาตจากกษัตริย์อังกฤษที่เรียกว่า Letter of Marque ในการปล้นเรือของศัตรูค่ะ Henry Morgan มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 17 ราวปีคศ 1635 ถึงปีคศ 1688 เขาเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม คศ 1688 ที่จาเมกา ผลงานโดดเด่นที่สุดคือการนำกองเรือโจมตีเมืองสำคัญของสเปนในแคริบเบียน เช่น ปานามาซิตี้ และ Portobelo มอร์แกนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวขุนนางหรือทหารใหญ่ เขาเป็นเพียงชาวบ้านในเมืองเวลส์ธรรมดาคนหนึ่ง เขาเลือกสร้างเส้นทางของตัวเอง ผ่านการผจญภัยและความกล้าได้กล้าเสีย มอร์แกนไม่ได้เป็นโจรสลัดที่ปล้นเรือเพื่อตัวเองนะคะ เขาทำเพื่อราชบัลลังก์อังกฤษ เขาได้รับอนุญาตจากทางการอังกฤษให้ปล้นเรือของศัตรู โดยเฉพาะการบ่อนทำลายอำนาจของสเปนที่ครองทะเลแคริบเบียนในขณะนั้น ยุทธการโพโทเบโลในปี 1668 มอร์แกนนำกองเรือโจมตีเมืองโพโทเบโลของสเปน แม้มีกำลังทหารน้อยกว่า แต่เขาใช้กลยุทธ์ที่เฉียบแหลมและความกล้าบ้าบิ่น ที่พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสจนเข้ายึดเมืองได้สำเร็จ ในปี 1671 มอร์แกนบุกปานามาซิตี้ นี่คือภารกิจที่โด่งดังที่สุดของเขา เขาพาคนกว่า 1,000 คนบุกป่าฝ่าดงมาโจมตีเมืองหลวงของสเปน แม้ยุทธการในครั้งนี้จะถูกวิจารณ์ว่าโหดร้าย แต่ชัยชนะครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นตำนานค่ะ สิ่งที่ทำให้มอร์แกนต่างจากโจรสลัดทั่วไป คือเขาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเซอร์ และกลายเป็นรองผู้ว่าการจาเมกา แม้เขาจะเริ่มชีวิตจากเส้นทางสีเทา แต่ด้วยความสามารถ เขาก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการด้วยนะคะ Henry Morgan คือภาพสะท้อนของยุคสมัยที่การผจญภัย กลยุทธ์ และความกล้าสามารถพาใครสักคนจากความธรรมดาขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ ในระดับโลกเขาคือหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคทองของโจรสลัด ที่เรายังคงเห็นร่องรอยในวัฒนธรรม pop culture เช่น หนังสือ ภาพยนตร์ และแม้แต่โลโก้เหล้ารัม Captain Morgan ที่ยังใช้ชื่อเขาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ บทเรียนที่เราได้จาก Henry Morgan ก็คือ ความล้มเหลว ความเสี่ยง หรือแม้แต่ชื่อเสียงในด้านลบ ไม่ได้ปิดกั้นเส้นทางชีวิต หากเรากล้าที่จะเรียนรู้และใช้มันเป็นพลัง มันอาจพาเราไปสู่การยอมรับในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิดก็ได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่ากลัวความผิดพลาดนะคะ เพราะแม้แต่โจรสลัดก็ยังกลายเป็นตำนานได้ค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆกับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ